สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม กับบรรยากาศ สดๆนะครับอยู่ ถนนเส้นรัชดานะครับ กับตอนนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับ กับวันนี้วัน อังคารที่ 6 เมษายนนะครับ วันอังคารมืดมือครับพี่น้อง มื้อนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกนะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ตกไปสักพักแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ยังตกโปรยปลาย เล็กหน่อยนะครับ พายุเข้าตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ ตกมาเรื่อยๆ ตรงฟุตบาทก็บ่มีผู้ใดขายของนะครับช่วงนี้เพราะว่า อากาศฝน ตกนำนะครับ บรรยากาศทั่วไปครับ กับเวลากำลังสิ เที่ยงนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศทั่วไปให้ชมกันนะครับ กับถนนเส้นรัชดานะครับ ทางนี้ก็จะไปทาง เส้นพระรามเก้านะครับ เส้นพระรามเก้าเส้นทันพระรามเก้าฟอร์จูน ก็จะไปทางนี้แล้วครับ ส่วนมุมทางนี้ก็จะเป็นถนนเส้นไปทาง ห้วยขวาง สุทธิสารไปทางลาดพร้าวก็ได้ ไปทาง เส้นวิภาวดีรังสิตก็ได้ครับเส้นนี้ออกไปได้หมดครับ ถือว่าเป็น ช่วงฤดูเข้านะครับฤดูพายุเข้านะครับ ก็เพราะว่าสิพายุเข้าประมาณได้จักมือนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นบีควิก ของ สาขารัชดานะครับ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับที่นี่ถือว่าพายุเข้ามาเร็วขึ้นกันนะครับ แต่ต้นเดือนเมษายน หลังจากนี้คาดว่า อากาศก็น่าจะ ร้อนเต็มที่นะครับ บรรยากาศฝนยังตกอยู่นะครับช่วงนี้ ขับรถไปมากก็ ระมัดระวังแน่นะครับ ฝนตกประมาณนี้ก็อาจจะเฮ็ดให้ถนนลื่นได้ ถนนถือว่ายังเวลานี้ก็ถือว่า ยังแล่นได้คล่องตัวนะครับ ยังรถบ่ทันหลายปานใดอาจจะเป็นช่วงประมาณ ช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆเทื่อนึงนะครับสำหรับพี่น้อง คนเหตุการณ์งานก็สิรถติดจักหน่อย วันนี้พาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศช่วงฝนตกนะครับ ครับพี่น้องมาชมกัน ส่วนมุมโซนนี้ก็จะมีขายของทั่วไปนะครับ จะเป็นฝั่งข้างหน้า บิ๊กซีรัชดานะครับ เป็นโซนขายของ แว่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของข้างหน้าบิ๊กซีนะครับ บรรยากาศดีครับถือว่า อากาศบ่ได้ร้อนหยังปานใดนะครับ โดนๆเทื่อนึงครับทางต้นเทียบจะมีบรรยากาศ ฝนตกแล้วก็อากาศบ่ได้ร้อนบ่ได้หยังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน ขายของทั่วไปนะครับ ของกินของใช้ เสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนของฝั่งข้างหน้าของ บิ๊กซีรัชดานะครับ ก็มีร้านค้าทั่วไป ให้มาชิมมาช็อป ได้ พี่น้องท่านใด ผ่านไปทางนี้ก็แวะมาเชิญมาชมได้ครับ หลากหลายกับบรรยากาศของ แถวหน้าบิ๊กซีรัชดาครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่กับ <laughs> คลิปครั้งต่อไปนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ